คุณเคยสงสัยไหมว่า สิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ของเราประสบความสำเร็จ หรือไม่สำเร็จคืออะไร บางครั้งเราคิดว่าแค่การแสดงความรักหรือการพูดคำหวานหวานก็น่าจะเพียงพอแล้ว แต่จริงๆ แล้วมีอีกหลายปัจจัยที่ลึกซึ้งกว่านั้นที่สามารถทำให้คนรักเราหรือแม้แต่ทำให้ความสัมพันธ์เราแข็งแกร่งขึ้นอย่างที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการที่คุณสามารถวางตัวให้คนรักได้มากกว่าที่คุณคิด ไม่ใช่แค่การทำให้เขารู้สึกดี แต่การสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน และเติมเต็มชีวิตทั้งคู่ด้วยความเข้าใจ และความเคารพเราจะพาคุณไปค้นพบสิ่งเหล่านั้นที่ไม่เคยบอกใคร หนึ่ง ใส่ใจและตั้งใจฟังเขา การใส่ใจและฟังคนรักหมายถึงการให้ความสำคัญกับสิ่งที่เขาพูดและความรู้สึกของเขา โดยการฟังไม่ใช่แค่การได้ยินคำพูด แต่เป็นการทำให้เขารู้สึกว่าเราเข้าใจ และเห็นคุณค่าในสิ่งที่เขากำลังพูดหรือประสบอยู่การฟังอย่างตั้งใจแสดงให้เห็นว่าเราใส่ใจในทุกคำที่เขาบอกไม่แค่รับรู้คำพูด แต่เราควรให้ความสำคัญกับการตอบสนองทางอารมณ์ด้วยเช่นการพยักหน้าหรือแสดงความเข้าใจผ่านการพูดว่าฉันเข้าใจ หรือมันคงยากสำหรับเธอจริงๆ เพื่อให้เขารู้สึกว่าเขาไม่โดดเดี่ยวหรือถูกมองข้ามอีกทั้ง การไม่ตัดสินหรือวิจารณ์ในเวลาที่เขากำลังแชร์ความรู้สึกก็จะช่วยสร้างความรู้สึกปลอดภัย และเคารพในความคิดของเขาการใส่ใจและฟังคนรักจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น และเป็นที่พึ่งพาได้ในทุกสถานการณ์ครับ ข้อ สอง แสดงความรักและความห่วงใย ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงความรู้สึกที่เรามีต่อคนรักไม่ใช่แค่การพูดคำว่ารัก แต่คือการแสดงออกด้วยการกระทำในชีวิตประจำวันที่ทำให้คนรักรู้สึกถึงความสำคัญ และความรักที่เรามีให้เขาการแสดงความรักและความห่วงใยไม่จำเป็นต้องทำสิ่งใหญ่โตเสมอไปแต่สิ่งเล็กๆ เช่นการถามไถ่เรื่องราวในวันของเขาการช่วยเหลือในสิ่งที่เขาต้องการหรือแม้แต่การแสดงความห่วงใยในช่วงเวลาที่ยากลำบากก็สามารถทำให้เขารู้สึกถึงความรักที่เรามีให้ได้อย่างลึกซึ้ง การแสดงความรักสามารถทำได้หลายรูป เช่นการบอกคำว่ารัก หรือการให้กำลังใจเมื่อเขารู้สึกท้อถอยการทำสิ่งเล็กๆ อย่างเช่นการจัดการอะไรให้เขาง่ายขึ้น หรือการทำอะไรที่เขาชอบก็สามารถแสดงออกถึงความรักและห่วงใยได้อย่างมากมายสิ่งเหล่านี้ ช่วยให้คนรักรู้สึกว่าเขาไม่เพียงแค่เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเรา แต่ยังเป็นคนที่เราพร้อมที่จะดูแลและใส่ใจในทุกๆด้านของเขาครับ ข้อ สาม รักษาความเป็นตัวของตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน และมีความสุขการรักษาความเป็นตัวของตัวตัวหมังมหายการไม่พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อให้คนรักพอใจหรือให้เข้ากับความคาดหวังของเขา แต่คือการยอมรับตัวเองในทุกๆด้าน และการให้ความเคารพในความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองในขณะเดียวกันก็ควรให้เกียรติและเคารพในความเป็นตัวของคนรักด้วยเช่นกัน การรักษาความเป็นตัวของตัวเองไม่ได้หมายความว่าเราจะเป็นคนที่ขาดความปรับตัวหรือไม่ใส่ใจคนอื่น แต่หมายถึงการมีความมั่นใจในสิ่งที่เราคิดและทำ และไม่ยอมให้คนรักหรือคนรอบข้างมาทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจหรือรู้สึกว่าเราต้องเป็นคนอื่น เพื่อที่จะได้รับการยอมรับความเป็นตัวของตัวเองนั้นทำให้เรามีความรู้สึกมั่นคงในตัวเองและสามารถ เปิดใจให้กับคนรักได้อย่างเต็มที่โดยไม่ต้องกังวลหรือซ่อนตัวตนที่แท้จริงของเรา ในความสัมพันธ์ที่ดีการรักษาความเป็นตัวของตัวเองทำให้แต่ละฝ่ายสามารถเข้าใจกันได้ดียิ่งขึ้นเมื่อคนรักรู้สึกว่าเราคือเราในทุกๆด้านเขาจะสามารถรักและเคารพในตัวเราได้อย่างแท้จริง ซึ่งจะทำให้ความสัมพันธ์ยั่งยืนและไม่ซับซ้อน เพราะไม่มีการแกล้งทำหรือความคาดหวังที่ไม่สมจริง การรักษาความเป็นตัวของตัวเองยังช่วยให้ความสัมพันธ์มีความสมดุล โดยที่ทั้งสองฝ่ายสามารถเติบโตไปพร้อมกันในแบบที่เป็นตัวของตัวเอง เช่นเมื่อเรามีงานอดิเรกหรือความสนใจที่ต่างจากคนรักเราก็สามารถทำในสิ่งที่เราชอบ โดยไม่ต้องรู้สึกผิดหรือรู้สึกว่าเราต้องทำอะไรเพื่อให้คนรักพอใจ และในขณะเดียวกันคนรักก็สามารถทำในสิ่งที่เขาชอบได้เช่นกัน ซึ่งทำให้ทั้งคู่มีพื้นที่ส่วนตัว และสามารถเติมเต็มชีวิตได้ทั้งในด้านส่วนตัวและด้านความสัมพันธ์ การรักษาความเป็นตัวของตัวเอง จึงไม่เพียงแต่ช่วยให้เรามีความสุข แต่ยังช่วยให้คนรักรู้สึกเห็นคุณค่าในตัวเรา และทำให้ความสัมพันธ์ของเรามีความแข็งแรงและไม่สั่นคลอนครับ ข้อ สี่ มีความมั่นใจในตัวเองซึ่งเป็นหนึ่งในลักษณะสำคัญที่จะทำให้คนรักรู้สึกดึงดูด และเคารพในตัวเราการมีความมั่นใจในตัวเองหมายถึงการรู้จัก และยอมรับจุดแข็งและจุดอ่อนของตัวเอง โดยไม่ปล่อยให้ความไม่มั่นใจหรือความกลัวมาขัดขวางการตัดสินใจหรือการกระทำในชีวิตประจำวันความมั่นใจจะช่วยให้เราเป็นคนที่สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีทิศทางและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนรอบข้างรวมถึงคนรักของเราเองด้วย การมีความมั่นใจในตัวเองไม่ได้หมายความว่าเราต้องเป็นคนที่ดูเย่อหยิ่งหรือโอ้อวด แต่คือการแสดงออกถึงความมั่นใจในความสามารถของตัวเอง การยอมรับในสิ่งที่เราทำได้ดี และสามารถพัฒนาตัวเองได้ในทุกด้านสิ่งนี้ จะทำให้คนรักเห็นว่าเรามีความสามารถในการดูแลชีวิตของตัวเองได้ และเขาก็จะรู้สึกมั่นใจที่จะเดินไปข้างหน้ากับเรา คนที่มีความมั่นใจในตัวเองจะสามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ดีไม่ว่าจะเป็นปัญหาหรือความท้าทายที่เกิดขึ้นในชีวิตความมั่นใจช่วยยอ ให้เราไม่ยอมแพ้เมื่อเผชิญกับความยากลำบาก และสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ด้วยความสงบ และมุมมองที่เป็นบวกเมื่อคนรักเห็นว่าเราเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง และสามารถเผชิญกับความท้าทายต่างๆได้เขาจะรู้สึกเคารพในตัวเราและยินดีที่มีเราอยู่ในชีวิต นอกจากนี้ความมั่นใจในตัวเองยังช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้มีความแข็งแกร่ง เพราะมันทำให้เรามีความเชื่อมั่นในตัวคนรัก และในความสัมพันธ์ของเราด้วยเมื่อเรามั่นใจในตัวเองเราจะไม่กลัวที่จะเปิดใจหรือไม่กังวลเกินไปเกี่ยวกับสิ่งที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งจะช่วยให้เรามีความสุขในความสัมพันธ์ และพร้อมที่จะพัฒนามันไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้ ดังนั้นการมีความมั่นใจในตัวเองไม่เพียงแค่ทำให้เราดูมีเสน่ห์ แต่ยังช่วยเสริมสร้างความสุข และความมั่นคงในความสัมพันธ์ของเราด้วยครับ ข้อ ห้า แสดงความเคารพและให้เกียรติ ซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้ความสัมพันธ์มีความยั่งยืน และเต็มไปด้วยความรักที่แท้จริงการแสดงความเคารพและให้เกียรติ ซึ่งกันและกันนั้นหมายถึงการยอมรับความเป็นตัวของกันและกัน โดยไม่พยายามบังคับหรือทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกด้อยค่าการเคารพคนรักคือการให้คุณค่ากับความรู้สึกความคิด และความตัดสินใจของเขาแม้ว่าเราจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันก็ตาม การแสดงความเคารพและให้เกียรติเริ่มจากการรับฟังและเคารพในสิทธิ์ของอีกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยหรือเรื่องใหญ่เราควรให้ความสำคัญ และไม่มองข้ามสิ่งที่คนรักพูดหรือทำแม้จะเป็นเรื่องที่อาจจะดูไม่สำคัญสำหรับเราแต่สำหรับเขาอาจจะเป็นเรื่องที่มีความหมายมากการเคารพในความเป็นตัวเองของเขาคือการยอมรับและเข้าใจว่าเขามีความคิดและความรู้สึกของตัวเองที่แตกต่างจากเราและการยอมรับความแตกต่างนั้น จะช่วยเสริมความสัมพันธ์ให้แข็งแรงขึ้น นอกจากนี้การให้เกียรติคนรักยังหมายถึงการรักษาคำพูดและการปฏิบัติตามสัญญาหรือคำมั่นที่เราให้ไว้การรักษาคำพูดถือเป็นการแสดงถึงความน่าเชื่อถือ และการเคารพในตัวเขาเมื่อเราทำตามสิ่งที่พูด และไม่ทิ้งคำสัญญาไว้เบื้องหลังคนรักจะรู้สึกว่าเขามีความสำคัญและเป็นคนที่เราให้เกียรติจริงๆการแสดงความเคารพและให้เกียรติยังรวมถึงการมีมารยาทในการปฏิบัติต่อกันเช่นการไม่พูดจาหรือแสดงพฤติกรรมที่ทำให้เขารู้สึกไม่ดีหรือการเคารพในเวลา และพื้นที่ส่วนตัวของกันและกันการที่เรามีพื้นที่ส่วนตัว และสามารถทำสิ่งที่เราชอบได้โดยไม่ถูกกดดันจะช่วยให้ความสัมพันธ์มีความสมดุล และทำให้ทั้งสองฝ่ายสามารถเติบโตได้ทั้งในฐานะคู่รักและในฐานะบุคคลที่มีชีวิตส่วนตัว สุดท้ายแล้วการแสดงความเคารพและให้เกียรติจะทำให้คนรักรู้สึกถึงความรักที่ไม่ใช่แค่ในคำพูดแต่เป็นการแสดงออกที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขามีค่าและเป็นที่รักซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้มีความแข็งแกร่งและยั่งยืนครับ ข้อ ห้า การมีเวลาให้กันซึ่งเป็นหนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่สุดในการสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งและยั่งยืนการมีเวลาให้กันหมายถึงการให้ความสำคัญกับการใช้เวลาอยู่ร่วมกันในทุกๆวันแม้ว่าจะเป็นเวลาสั้นๆหรือกิจกรรมที่ไม่ซับซ้อนแต่การใช้เวลาอยู่ด้วยกันอย่างมีคุณภาพจะทำให้ทั้งสองฝ่ายรู้สึกถึงความใกล้ชิด และการเชื่อมโยงที่ดีขึ้น การมีเวลาให้กันไม่จำเป็นต้องหมายถึงการใช้เวลาหลายชั่วโมงร่วมกันทุกวันแต่มันหมายถึงการให้ความสำคัญกับการอยู่ด้วยกันในช่วงเวลาที่มีค่าเช่นการออกไปทานข้าวด้วยกันหรือการทำกิจกรรมที่ทั้งคู่ชอบอย่างการดูหนังหรือแม้แต่การพูดคุยเรื่องราวต่างๆโดยไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับสิ่งอื่นๆที่อาจรบกวนความสนใจในขณะนั้นการใช้เวลาแบบนี้ช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด และทำให้ทั้งสองฝ่ายรู้สึกว่าเขาเป็นส่วนสำคัญในชีวิตของงอกันและกัน นอกจากนี้การมีเวลาให้กันยังหมายถึงการให้ความสำคัญกับความต้องการและความรู้สึกของคนรักในช่วงเวลาที่เขาต้องการความช่วยเหลือหรือการสนับสนุนในด้านต่างๆเช่นเมื่อเขามีปัญหาหรือรู้สึกเครียดเราควรให้เวลาและใส่ใจในการฟัง และให้คำแนะนำหรือแค่ให้เขารู้สึกว่าเราพร้อมอยู่เคียงข้างและให้กำลังใจนี่คือการให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์โดยการใส่ใจ และพร้อมที่จะให้เวลาในช่วงเวลาที่จำเป็น การที่คนรักรู้สึกว่าเขามีเวลาและพื้นที่ในชีวิตของเราจะช่วยให้เขารู้สึกเป็นที่รักและมีค่าซึ่งจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นแข็งแกร่งขึ้น และทำให้ความรู้สึกดีๆที่เรามีต่อกันยิ่งเพิ่มพูนขึ้นไปเรื่อยๆการให้เวลากับคนรักจึงเป็นหนึ่งในวิธีที่ดีที่สุดในการแสดงออกถึงความรักและการใส่ใจในตัวเขาครับ ข้อ หก การสนับสนุนกันและกัน ซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญในการทำให้ความสัมพันธ์ยั่งยืน และเต็มไปด้วยความรักที่แท้จริง การสนับสนุนกันและกันหมายถึงการอายุเคียงข้าง และช่วยเหลือในทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นในช่วงเวลาที่ดี หรือช่วงเวลาที่ยากลำบากการให้การสนับสนุนไม่เพียงแค่ในเรื่องที่เกี่ยวกับเป้าหมายชีวิต หรือความฝันของคนรัก แต่ยังรวมถึงการให้กำลังใจในเรื่องเล็กๆ หรือแม้แต่การช่วยเหลือในสิ่งที่เขาต้องการในชีวิตประจำวัน การสนับสนุนคนรักไม่ใช่แค่การให้คำแนะนำ แต่คือการแสดงออกด้วยการกระทำ เช่นการอยู่เคียงข้างเมื่อเขาต้องการการช่วยเหลือ หรือการให้กำลังใจเมื่อเขาประสบกับความท้าทายการที่เราสนับสนุนคนรักในช่วงเวลาที่เขากำลังทำตามความฝัน หรือก้าวเข้าสู่เป้าหมายใหม่ๆ จะทำให้เขารู้สึกว่าเขามีคนที่เชื่อมั่นในตัวเขา และพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้าร่วมกัน นอกจากนี้การสนับสนุนยังหมายถึงการช่วยเสริมสร้างความมั่นใจให้กับคนรักเมื่อเขารู้สึกท้อถอย หรือไม่มั่นใจในตัวเองการพูดคำพูดที่สร้างกำลังใจ หรือการแสดงออกถึงความเชื่อมั่นในความสามารถของเขา จะช่วยให้เขารู้สึกถึงความสำคัญ และความรักที่เรามีให้การสนับสนุนไม่จำเป็นต้องเป็นการทำสิ่งยิ่งใหญ่ แต่การแสดงความห่วงใยในทุกๆขั้นตอนของชีวิตจะทำให้คนรักรู้สึกว่าเราเป็นคนที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างในทุกช่วงเวลาของชีวิต การสนับสนุนกันและกันยังหมายถึงการยอมรับและช่วยเหลือเมื่อเกิดปัญหาหรือความขัดแย้งในความสัมพันธ์การที่ทั้งสองฝ่ายสามารถพูดคุย และแก้ไขปัญหาได้ด้วยความเข้าใจ และความเคารพกันจะทำให้ความสัมพันธ์เติบโตและแข็งแกร่งขึ้น เพราะการสนับสนุนกันในทุกสถานการณ์ทำให้ทั้งสองฝ่ายรู้สึกมั่นคง และพร้อมที่จะเผชิญกับทุกอย่างไปด้วยกัน ดังนั้นการสนับสนุนคนรักไม่เพียงแค่เป็นการช่วยเหลือในด้านต่างๆ แต่ยังเป็นการแสดงความรักที่แท้จริง ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่มีความสุขและยั่งยืนครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบครับ ถ้าคุณมีความคิดเห็นหรือประสบการณ์เกี่ยวกับการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีอย่าลืมคอมเมนต์บอกเราด้านล่างนะครับ หรือถ้าคุณมีคำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับคนรักที่ต้องการปรับปรุงความสัมพันธ์ก็สามารถแชร์กันมาได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราสำหรับเนื้อหาดีๆแบบนี้อีกนะครับ รอคอยฟังความคิดเห็นของทุกคนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ